ไปกับอวบ สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวดูไฟที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่โรงงานกระดาษ จังหวัดกาญจนบุรี เราว่าเราจะทดลองใช้เส้นทางสาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นขึ้นที่ไหน เราก็เลยเสิร์ชหาทาง Google ให้นำทางไป ปรากฏว่า Google ให้เราไปขึ้นที่ด่านนครปฐมนะคะ ตอนหลังเราก็เลยมาทราบว่าจริงๆแล้วเส้นทางของทางมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ยังทำไม่เสร็จทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเปิดให้วิ่งได้จากด่านนครปฐมไปถึงกาญจนบุรี ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสได้ใช้เส้นทางนี้เลย เส้นทางโล่ง วิวข้างทางก็สวยนะคะ เป็นท้องนาซะส่วนใหญ่เลย ถ้าเกิดว่า เอ็ม แปดสิบเอ็ด สร้างเสร็จสมบูรณ์ คิดว่าการมากาญจนบุรีเป็นเรื่องง่ายมากเลย เพราะว่ามันน่าจะย่นระยะเวลาได้เยอะเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเส้นทาง เอ็ม แปดสิบเอ็ด อยู่นะคะ อันนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่กาญจนบุรีได้เลย ถนนทำเสร็จดีแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีบางช่วงที่ยังทำไม่เสร็จ ก็เลยวิ่งได้แค่ช่วงสั้นๆ แต่ก็ถือว่าโอเค เราก็เลยแอบถ่ายเส้นทางมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าช่วงนี้ก็สามารถใช้ แต่ว่าเขาทดลองใช้อยู่จะเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่จำไม่ได้ว่าวันศุกร์เริ่มเปิดกี่โมงนะคะ เพื่อนๆอยากขึ้นก็ลองไปเช็คเวลาดูอีกทีนึงเนาะ ขอโทษจริงๆลืม ลืมดู ที่แรกที่เราจะไปเที่ยวก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ นี่เลยเรามาถึงแล้ว ตอนนี้เราก็มายืนรอรถไฟนะคะ เพราะว่าเรามาเป็นเวลาที่รถไฟจะมาจากสถานีน้ำตกพอดีเลย เราก็เลยมายืนรอ มาแล้วจ้ารถไฟกำลังมา ทีแรกเราว่าเราจะขึ้นไป แต่มันไม่มีรถขาล่องกลับมา เราก็เลยเปลี่ยนใจ ยืนรอแค่รอถ่ายรูปเฉยๆ เพราะทีแรกเรากะว่าเราจะใช้รถไฟสายเนี้ย ล่องไปเที่ยวที่น้ำตก แล้วก็กลับมาที่สถานีนี้ แต่ว่าพอดี วันที่เราไปถึงมันบ่ายแล้ว มันเป็นรถไฟเที่ยวสุดท้าย มันก็เลยไม่มีรถที่จะล่องกลับคืนมา ทริปนี้ก็เลยได้แค่ถ่ายรูปกับรถไฟเฉยๆค่ะทำท่า acting เหมือนกำลังจะขึ้นรถไฟไปเที่ยวเลยนะคะ ขึ้นค่ะขึ้น ขึ้นเลย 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 ไป ไปกัน ไปกับอวบ พอรถไฟเคลื่อนขบวนไป เราก็ไปเดินเล่นที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว มาถ่ายรูปเล่น คนก็บางตานิดนึงนะคะ นี่ขนาดเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่เลยที่นี่ อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่ที่บนสะพานข้ามแม่น้ำแควก็จะมองเห็น ไป ไปเที่ยวสกายวอล์กกันดีกว่า นี่เลย เรามาเที่ยวที่สกายวอล์กแล้วนะ แสงยามเย็นสวยมาก อันนี้เป็นน้องที่รับเรามาจากที่พัก แล้วก็มาส่งที่สกายวอล์ก มาถึงก็แดดเริ่มลงแล้วแหละ เราก็เลยเดินขึ้นไปชมบนสกายวอล์ก แสงสวยมากเลย เราชอบมากเลยอ่ะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน เดินเล่นเดินถ่ายรูปเล่น เดินถ่ายรูป เดินถ่ายวิดีโอ ไม่ร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอจนพระอาทิตย์ตก เพราะเราอยากชมสีสันของสกายวอล์กยามค่ำคืนนะคะ ว่าเขาจะประดับไฟสวยไหม ช่วงนี้เราก็เดินเล่นบนสกายวอล์กนี่แหละค่ะ เดินชิลถ่ายรูปไป ดูพระอาทิตย์ตกไป สวยจริงๆ อันนี้กำลังพระเอกกับนางเอกกำลังชมพระอาทิตย์ตกถ่ายมิวสิกอยู่ นั่งเก๊กท่าอยู่ที่สะพาน ไปและกำลังเดินไปที่ข้าง อ้าว ยังไม่ไปอีกเหรอ ยังมานั่งเก๊กท่าอยู่ตรงนี้อีกเหรอเนี่ย ใช่เลย เลิฟเลิฟ และนี่ก็คือรูปถ่ายที่เราถ่ายให้ดู ความใสของกระจกที่มองเห็นด้านล่าง ตอนเดินสกายวอล์กเราก็จะทำท่าหยิ่งๆนิดนึง ไม่ใช่อะไรหรอก ก็เรากลัวความสูงอะ เราก็ต้องเดินเชิดหน้า ห้ามมองต่ำ เกือบลืมเลยอะ เราว่าจะขอบคุณพี่เจ้าของที่เราไปพักที่ Smiley Fox เนาะ พี่เขาแนะนำให้เราจ้างรถมาส่งที่ Skywalk มัน work มากเลยพี่ ขอบคุณมากนะคะ หนูไม่ได้ถามชื่อพี่มา ขอบคุณน้องฟุกด้วยนะคะที่มาส่ง ขอบคุณค่ะ
โอ้โฮ สวยมากเลยแสง แต่ฉันยังอยู่
ในที่สุดเราก็เห็นแสงยามค่ำคืน สวยไหมคะ เราว่าสวยมากเลย เนี่ยเขาประดับไฟได้สวยมากเลยแหละ เดี๋ยวเราถ่ายรูปตอนนี้เสร็จตรงนี้ เราก็จะไปต่อคิวขึ้นรถราง เพื่อที่จะไปเที่ยวที่โรงงานกระดาษนะคะ วันนี้ที่โรงงานกระดาษมีการแสดงแสงสีเสียง เข้าชมฟรีด้วย ดีงามมากเลย แถมเขายังจัดให้มีรถรับส่ง จากที่สกายวอล์กนะ นั่งรถรางไปจอดที่ศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็จะมีรถสองแถว นั่งต่อไปถึงโรงงานกระดาษเลยล่ะค่ะ
นี่มารถซิ่ง
ตอนนี้เราก็ได้นั่งรถรางเพื่อจะไปลงที่
โหดีอ่ะไม่ต้องเอารถมาจอด
ศาลหลักเมืองนะคะ แล้วจะต่อรถสองแถวไปที่โรงงานกระดาษอีกทีหนึ่ง
มีน้องแมวด้วยอะ
ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีเลย ที่ได้จัดงานนี้ขึ้นนะคะ แถมยังมีรถรับส่งนักท่องเที่ยวฟรีด้วยค่ะ
อันนี้ไงตรงไปทางนี้เมื่อกี้นี้
ประทับใจสุดๆเลยค่ะ
มีใครลงตรงนี้ไหมคะ มีไหมคะ
ถึงโรงงานกระดาษแล้วจ้า แสงสีสวยงามตั้งแต่ตอนเดินเข้างานเลยแหละ มีการย้อนยุคฉายหนังกลางแปลงด้วยนะ ของกินก็เยอะมากเลยอะ แต่เราไม่ได้เดินไปถ่ายมาให้ดูนะ เราเดินก็ไปตามแสงสี ตอนนี้เรากำลังหลงแสงสีอยู่
ลุงทรง ครับผมขอบคุณครับฮัลโหลฮัลโหล พี่ต้นพี่ต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ โอเคไหมครับ
แล้วแล้วเขามีดนตรีตรงไหนอะป๋า
หกเจ็ดแปดเก้า
ป๋าดูรูปดอกไม้บนกำแพงเด็ก ปีนเครื่องจักร สายน้ำแห่งกาลเวลา
ตอนนี้เราพาชมด้านในนะคะ ว่าเขาจัดแสงสียังไง มีเครื่องจักรใหญ่มากเลย ชอบมุมนี้มากเลยค่ะ สวยดี เนี่ย สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะออกไปชมด้านนอกกันนะคะ จะมีเวทีการแสดงด้วย แต่เราว่าจะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วแหละ คนเยอะมาก เดี๋ยวถ้าเกิดรองานเลิก กลัวว่าจะเดินไม่ไหว กลัวจะเบียดคนกันไม่ไหว เพราะว่าคนเยอะมากๆเลย
เครื่องจักรใหญ่มาก ดูเครื่องจักรเลยทุกคน
เดี๋ยวเดินถ่ายรูปตรงนี้เสร็จแล้วก็จะกลับแล้วนะคะ นี่เราได้นั่งสองแถวออกมาด้วย ที่สำคัญคือฟรีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สองแถวก็ได้มาส่งที่จุดเดิมค่ะ คือศาลหลักเมืองนะคะ เรา เราก็เดินไปยืน ขอพรอยู่ที่ศาลหลักเมืองแป๊บหนึ่ง ก็เดินเรื่อยมาจนถึงอนุสาวรีย์ รัชกาลที่สามนะคะ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเราก็ได้โทรเรียกน้อง ที่ขับรถนะคะ มารับเรา
เสร็จแล้วก็มีสองแถวไปส่งหน้าโรงงานกระดาษอีก
อ๋อมีสองแถวไปส่งโอ้บริการ
มี
ตื่นแล้ววันนี้ ดู ดูบรรยากาศ ก็ นี่คะ โอ้โห บรรยากาศริมน้ำ
นอนริมน้ำ
สดชื่น อ่า
วันนี้ไม่ได้นอนในรถนะคะ เพราะว่ามันร้อนมาก
บรรยากาศยามเช้า
อาบน้ำแต่งตัวไปเที่ยว สะพานรถไฟ สายมรณะ ถึงแล้ว วันนี้เรามาทางเส้นด้าน ถ้ำกระแสนะ ครั้งก่อนเรามาทางนู้นนู่น ด้านนู้น แต่วันนี้เรามาทางด้าน สถานีรถไฟถ้ำกระแสนะ ตรงนี้คือถ้ำกระแสนะคะ ด้านในจะมี พระพุทธรูปให้สักการะบูชาด้วย
อือหือ
เจอน้องหมาแวะให้อาหารแป๊บนึง
โอ้ลูกลูกลูก
ใจเย็น
แป๊บแป๊บลูก
ที่นี่ สะพานรถไฟมรณะ จังหวัดกาญจนบุรี นู่นเลย กว่าจะเกิด เส้นทางสายนี้ ผู้คนมากมายต้องสละชีวิตเพื่อเส้นทางสายนี้ ขอขอบคุณทุกคน
แล้วที่เรายืนอยู่เนี่ย ตรงนี้มีปะ
ตอนนี้เรากำลังกลับไปที่รถแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อย แล้วก็ไปที่ทำการอุทยานไทรโยคด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปเล่นน้ำตก เออไม่แน่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปถ่ายรูปน้ำตก เพราะว่าเราไม่ได้เล่น มาถึงแล้วจ้า น้ำตกไทรโยคน้อย กาลเวลาเปลี่ยน สถานที่ก็เปลี่ยนไป เราเคยมาเมื่อหลายปีก่อนนะ แต่มาตอนเนี้ย เรารู้สึกว่ามันสวยขึ้นน่ะ มีการจัดการ มีบันไดน้ำตก สวยด้วย นี่น้ำตกก็สวยน้ำเยอะ สวยงามจริงๆ เห็นแล้วอยากลงไปเล่นเลย แต่ว่าขี้เกียจเปลี่ยนชุด ก็เลยได้แค่ถ่ายรูป เนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยเขาทำสวยเนาะ คนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยอะ เห็นลงในโซเชียลก็เยอะนะตรงเนี้ย แต่มันสวยจริงๆนะ ดูสิ อากาศร้อนนะ แต่พอมาอยู่ตรงเนี้ย เย็นชื่นใจไปเลย หลังจากเก็บภาพเรียบร้อย เราก็ทานอาหารที่นี่นะ แล้วเราก็มาต่อที่ไทรโยคใหญ่เนาะ เรามาดูสถานที่ กะว่าถ้ามาการครั้งหน้า จะมาแคมป์ที่นี่
ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่จุดชมวิวน้ำตกไทรโยคใหญ่ เราต้องข้ามสะพานแขวนมา เลย เห็นไหม น้ำเยอะเนาะ จริงๆบางทีเรามา น้ำมันจะเตี้ยกว่านี้เนาะน้ำตกไทรโยคใหญ่ไหลลงแม่น้ำแควน้อย อืม สวยไหม
สำหรับทริปนี้ สองวันหนึ่งคืนที่กาญจนบุรี ประทับใจนะคะ สมใจอยากค่ะ ได้มาดูงานแสดงแสงสีเสียงที่โรงงานกระดาษไทย แล้วก็ได้ไปเดินที่สกายวอล์ก ได้ไปชมน้ำตก อ้อลืมบอกไปนะคะ ที่นี่จะมีคาเฟ่เล็กๆอยู่ตรงสะพานแขวนนะคะ เมนูวันนี้ที่เรามาชิมนะคะ อเมริกาโน่ลิ้นจี่ อร่อยค่ะ อร่อยบอกต่อเลยค่ะ ทริปนี้เราก็คงต้องปิดทริปที่อุทยานแห่งชาติไทรโยคใหญ่แห่งนี้นะคะ ถ้ายังไงแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ ติดตามเรานะคะว่าทริปหน้าเราจะไปไหนกัน ไปกับอวบ สวัสดีค่ะ